เขากินกินกินน้ำม่วง
อืม ใบยางดองดองหมดได้ดิ
กินม่วง
อร่อย
เรียก
กิน
ไหม
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ
ให้กินกิน
กินมะม่วงกับเกี๊ยวไหมครับ
อ่า
อร่อยไหมอร่อยไหม
ฟัง ไรกินไก่ช่วย
หืม
กิน
อะไรครับ
กระเป๋าอัน
บ่ลงโต
นั่นเลย
ก็อยากกินกล้วย
เออ
ไอ้แคทนี่บ่
แมน
กินกล้วย
เอากินกล้วยกับยายทวดยายทวดเอากล้วยมาหน่อยยายทวดฉันกินกล้วยแล้วยายทวดบ้างก็วางไข่บ้างกินได้ทันละ เจ้านี่ถ้าจะกินหลายอย่างทั้งกล้วยทั้งหมกม่วง
กล้วย
ครับครับ
กล้วย กล้วย
ครับ
อะไร
เอามานั่งมานั่งกับป้านี่มานี่นี่นี่มาเอามาเอามานั่งตรงนี้ นั่งลงตรงที่เดิม
ถ้าฟันจะเอาจังมาเอาพี่
ต่อมันแบบยังไงจะต่อต่อ
อืมอืมมันเป็นกระเป๋าเดินทาง
กระเป๋า เออเปิดเบอร์เก้าอ่ะนั่งลงตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ครับ นั่งลงครับนั่งกินโชว์กินโชว์ บอก เอฟ ซี ซี่กินโชว์ครับ
ที่คอ โต
อร่อยไหม
อะไร
บอกยายเอาเสียงลงหน่อยครับเกียวถ่ายคลิปอยู่ครับยาย เกียวถ่ายคลิปกินโชว์อยู่ครับยาย
ฟังแม่ตัวเอง
อร่อยไหมลูก
อะไร
เอาเรียก เอฟ ซี ซี่ยิ้มหล่อๆให้ เอฟซี
เดี๋ยวขี้
เอฟ ซี กินไหมครับ กินกับเสี่ยเกียวไหมครับ ยิ้มหล่อด้วยยิ้ม
ยิ้มหวานหวานเนี่ยยิ้มหวานหวานมาทางนี้เนี่ย ยิ้มยิ้มมาหาตรวจให้ไว้ ยิ้มหวานหวานหน่อยครับ
เอานั่งดีลูกนั่งดีๆครับ เอฟ ซี รอดูเสี่ยเกียวกินโชว์อยู่ครับนั่งลงครับผมนั่งดีๆครับ เอฟ ซี วินหัวแล้ว เกียวรักใคร
นั่นแหละเอง
นี่ใคร
แล้วว่า
รักมากไหม
แล้วมา
พี่ลิตาสวยไหม สวยมากไหม สวย เอออุ้ย ผู้ใดจะมายิงเอาไอ้ช่วยด้วยครับผม อุ้ย อุ้ยใครตด ใครตดแตก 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 มาเด้อมากินหมกม่วงเด้อไปกินหมกม่วงเนี่ย
กินหมดแล้วก่อน
คนที่ก็อยาก
ยังกินข้าวแล้วจะไม่เอาบอก
อืม กินก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยเนี่ยกินกล้วยกล้วยกินกล้วยกินกล้วยอ่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
อะไร
หืม เอาไหนนวดให้ยายทวดสิ นวด
เอาเหยียบเหยียบ
อ้าว
เหยียบเลย
เร็วๆอ่านวดให้ยายทวด
เอานั่งเต็ง นั่งเต็งเร็วๆเอานั่ง ไป นั่ง นั่ง
เกียวลุงไปไหนนะ ลุงกลับบ้านครับผม ลุงไปทำอะไร ครับผมลุงกลับบ้าน
กลับบ้านไปทำอะไร ลุง
ส่งสีเหรอ
ลุงไปทำลุงสีหรือไปกินเหล้า
ลุงส่งสีเหรอ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ